รถคันนี้ขายอะไรบ้าง มีอะไรนั่นคืออะไรอ่ะ วันนี้เจฟฟี่มีความตื่นเต้นตึ๊ดจ้า รถอะไรมาเดี๋ยวเราไปดูกัน
要多头大吗？
ว้า เดี๋ยวนั่งมาตัวชง ทั้งที่เราซื้อเยอะเกินกินไม่หมดนี่คือวิธีการเลือกซื้อผักแบบกาน่าคุณผู้ชมขึ้นมายืนบนรถอย่างนี้เลยนะเลือกได้คุยได้เต็มที่ไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดกฎมารยาทใดๆมันคือสิ่งที่เขาทำกันนะ Apple Apple how much
Uh, three five six.
三个五块
三个五块，哇！
อาม่า Hey come here come here I like your eyelashes Wow
อย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์
You feel comfortable? Yeah. เอ่อสมอเดี๋ยวเชฟเรียก不好看吗？那我们就在外面买吧。เขาก็เริ่มรำคาญแล้วล่ะเราก็มายืนขวางทางเขาตรงนี้ มีอะไรนั่นคืออะไรอ่ะ
啊，一个什么？原来那个比比大。
This one how much?
Five cedis.
เออ五块。
哎呦，五块钱，原来那个就大，原来那个五块钱那个啊那个
贵对不对？
贵啊。
Hi, right now you are selling eggs as well?
Every day we sell eggs.
Really?
Yeah.
I didn't see it before. One crate how much?
Two three.
Ah, yeah, yeah, more expensive than outside.
Hey, two three.
Two, three, yeah!
Are you sure?
Outside sixteen, eighteen, twenty.
It's not true.
No, twenty-three.
I, I don't believe that.
We buy last time twenty, big one.
Then prove it.
Emmanuel, you don't have fruit.
Mm.
You only have pineapple.
You have this.
What do you have? Let me see. Oh, 要不要，明哥？
哦，那个不要了。
啊，为什么不要？ This one how much?
Two five cedis.
Two for five cedis. 二十三十个，那就全部啦。全部，the whole thing how much?
二什 么二十？什么二十三十个？二三十个？啊，这个好一点。
อ้าวไหนบอกไม่เอา
老板，老板，老板。
ถ้าแกบอกเอา เอาไงนี่ อันนี้คือเป็นคนขุดเจาะมือฉมังตัวเล็กกระจิตเดียวแต่เจ๋งมากเลย ตอนนี้นางก็เลือกกินผลไม้ มันเป็นความสนุกสนานวันนี้คึกคักคึกคักคึกคักเลยไม่รู้เป็นอะไรนะ และนี่ก็คือเป็นบรรยากาศเหมืองทองของพวกเรา เดี๋ยวพาไปดูข้างในตอนนี้ทุกคนไปแล้วมา เราเข้าไปได้เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า รถคันนี้ขายอะไร ถ้าดานสิ่งแรกแครอทของโปรดเขาแล้วนี่ก็คือผักอะไรก็ไม่รู้คุณผู้ชมพิมพ์กอไก่แล้วตามด้วยชื่อผักเพราะเจฟฟี่ก็ไม่รู้มันคืออะไรรหัส เพราะอันนี้ก็ไม่รู้รหัสขอไข่คืออะไร
你这个大椒这么漂亮，你又不买？
พี่หมิง
买了买了买了
ไม่แล้วมั้ง
买了买了买了，
ไม่แล้วเขาบอกว่าดีแล้วไม่สวยๆรู้สึกซื้อเถียงกันเถียงกัน
什么什么？
สมอสมอ
哎，
This one how much อีมา
阿妈去，
四块钱
哦，不要了，不要了，太小了。
But this one too.
出去 的 OK 啊。
No, okay.
เขาบอกว่าสองเหรียญได้ไหมดูคนจีนต่อนี่คือ skill ที่ทุกคนต้องมี
我现在十块钱，输不输包的？
ฮะ
口罩不戴，这个也不拿好。
กล้ามาโดนเอาล่มมาตีบอกว่าล่มก็ทิ้งไว้โอ้ยไปดีกว่า ลงยังไงวะ โอเค so total how much
Okay, three five one.
three five one โอเค นี่คือเป็นราคานะ หมดไปพันห้านะ ทำไมวันนี้มันวุ่นวายจังเลย พี่หมิง อันนี้ก็เป็นปกตินะ คุณผู้ชมอาจจะรู้สึกว่า เอ้ย มันวุ่นวาย มันวุ่นวาย มันแบบ เฮ้ย เถียงกัน เถียงกันทำไมซื้อเจ้านี้ทำไมไม่เอาเนี่ยแต่มันคือเป็นการสื่อสารกันแบบชาวจีนเอาเป็นว่าคุณผู้ชมสนุกสนานกันไปนะวันนี้ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปเจฟฟี่ที่จะได้ผจญภัยในเหมืองทองแบบ real ๆ แบบไม่มีสคริปต์ สนุกบ้างไม่สนุกบ้างปนๆกันไปก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ที่ Facebook YouTube Instagram Twitter และ TikTok ตอนนี้เจฟฟี่ก็คือเล่น Clubhouse เข้าไปบ้าง คุณผู้ชมก็กดติดตามไว้เวลาที่เจฟฟี่อยู่ไทยหรือกำลังกลับไทยหรือคลิปนี้คุณผู้ชมดูอยู่เจฟฟี่อาจจะบินกลับไทยแล้วก็ได้ สนับสนุนเป็น supporter ให้เจฟฟี่เพียงเดือนละ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาท คุณผู้ชมก็จะเป็น supporter ติดแบชมาดามเหมืองทองด้วย วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย Henry!
Madam!
Wear this shirt and this shirt gonna give you the power of arm wrestling!
Madam, are you sure?
Yes, try it on! He can beat you! He can beat you! Wow! Henry! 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 Henry!